พันธุ์เดียวในโลกที่สามารถล่าเหยื่อได้เป็นทีมนะครับแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นสัตว์สังคมนะครับผมปกติเนี่ยการออกล่าเหยื่อของน้องนกเหยี่ยวทุกๆสายพันธุ์เนี่ยเขาจะออกล่าเหยื่อเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าน้องนกเหยี่ยวมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณสามกิโลกรัมเหยื่อที่เขาจะสามารถล่าได้เนี่ยจะต้องมีน้ำหนักตัวไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะครับเพราะถ้าหนักมากไปกว่านี้เนี่ยจะบินกลับขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่ไหวแต่สำหรับเจ้าสายพันธุ์นี้นะครับผมน้องผักกาดของเราเป็นเพศเมียนะครับโตเต็มวัยแล้วเนี่ยความกว้างของปีกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณสิบขีดหรือว่าหนึ่งกิโลกรัมเมื่อเขารวมกันล่าเหยื่อเขาสามารถล่าเหยื่อที่มีน้ำหนักตัวถึงสองกิโลกรัมได้อย่างสบายๆเลยครับผมครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรานำมาเลี้ยงเนี่ยเขาจะมีนิสัยดุร้ายไหมคะคุณเอ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าน้องเขาถูกเพาะและพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านแบบเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายๆว่าตั้งแต่ขั้นตอนการผสมพันธุ์เนี่ยก็อยู่ใต้ชายคาบ้านเดียวกับคนแล้วลืมตาออกมาจากเปลือกเนี่ยน้องเขาก็เห็นคนแล้วฉะนั้นน้องเขาค่อนข้างคุ้นชินแล้วก็เป็นมิตรกับคนมากๆครับผมครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยโอ้ยน้องผักกาดเดี๋ยวลองเดาเล่นๆน้องๆหนูๆคิดว่าน้องผักกาดทานอะไรเป็นอาหารคะลูก ผักกาดโอ้โห <laughs> ตั้งไม่ไกลกับชื่อตัวเองนะคะคุณเอ๊ถามจริงๆน้องผักกาดเขาทานอะไรเป็นอาหารคะ
ครับผมอาหารการกินสำหรับน้องผักกาดของเรานะครับผมเราสามารถหาซื้อนกกระทานะครับที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปหรือว่าแมคโครเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งตลาดสดที่เราเอามาผัดหรือว่าทอดกระเทียมกินเนี่ยนะครับนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็สามารถหยิบยื่นเป็นอาหารให้น้องเขาได้เลยครับ
ฮะ อ๋อ โอ้โห ในเมื่อเราแบบว่ามีน้องเขาแล้วเนี่ยจริงๆน้องก็มี ความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้างคะ
ใช่ครับผมสำหรับการรับน้องนกเหยี่ยวสายพันธุ์นี้เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนนะครับผมนำเข้ามาด้วยเชิงพาณิชย์จะไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เนี่ยนำเข้ามาเป็นเพื่อนเล่นแก้เหงาเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านเดี๋ยวเรามาอธิบายคำว่าเชิงพาณิชย์สักนิดนึงดีกว่าคำว่าเชิงพาณิชย์เนี่ยก็คือน้องเขาเนี่ยสามารถรับจ็อบไล่นกพิราบได้อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามูลของน้องนกพิราบแล้วก็ตัวของน้องนกพิราบเองเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนสินค้าของเรารวมถึงพืชผลทางการเกษตรด้วยยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราทำอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาสักตึกหนึ่งมีความสูงสิบห้าชั้นถ้ามีน้องนกพิราบอาศัยอยู่รับรองไม่มีผู้เช่าแน่นอนเราเองซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยก็กลัวแล้วก็ไม่อยากที่จะไปอยู่เพราะจะได้รับอันตรายจากเชื้อโรคของน้องนกพิราบคราวนี้จะทำยังไงกู้แบงค์ทำตึกขึ้นมาก็หมดไปหลายตังค์นะครับทาสีทาสันไว้อย่างสวยงามจะเอาตะข่ายไปล้อมรอบก็ดูไม่ดีจะเอาเหล็กดัดจะเอาลูกกรงไปติดก็ผิดหลักฮวงจุ้ยจ้างคนมาไล่น้องก็ไม่ไปจะเอายาไปเบื่อหรือว่าปืนไปไล่ยิงเนี่ยก็กลัวจะบาปเราจึงเลือกใช้วิธีจากธรรมชาติสู่ธรรมชาตินะครับโดยการปล่อยน้องนกนักล่าเนี่ยไปบินบริเวณรอบๆที่ที่มีน้องนกพิราบอาศัยอยู่หรือว่าบ้านของน้องนกพิราบน้องนกพิราบเองเขาก็จะรู้ด้วยสัญชาตญาณของเขาเองว่าเขาจะต้องตกเป็นเหยื่อเขาจะต้องโดนล่าเขาก็จะหนีหายไปเองตามธรรมชาตินะครับไม่จำเป็นต้องไปฆ่าไปแกล้งแล้วก็ไปเอาชีวิตเขาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานำน้องเขาเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเราจะมีวิธีการฝึกฝนอย่างไรบ้างคะ
นะครับกว่าที่จะสามารถปล่อยบินอิสระแล้วเรียกกลับมาได้นะครับผมรวมถึงรับจ็อบไล่นกพิราบได้เนี่ยเราต้องมีขั้นตอนการฝึกฝนนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้น้องผักกาดของเราสาธิตแบบง่ายๆให้ดูนะครับผมครับแล้วก็หลังจากสาธิตเนี่ยนะครับเราจะให้น้องๆเนี่ยขึ้นมาร่วมสนุกกับน้องผักกาดกัน
อ่า
อ่านะครับผมขั้น
เดี๋ยวเรารบกวนตรงกลางขยับนิดนึงนะคะลูกอ่าขยับซ้ายขยับขวาตัวเองนิดนึงนะคะ อ่าขยับเลยค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ครับผมเราทำจุด stop นะครับผมไว้ให้น้องผักกาดเนี่ยไปพักตัวแล้วก็ take ตัวออกมาคือเสาที่อยู่ด้านหลังนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราจะให้น้องผักกาดของเรานะครับผมบินในระยะที่ใกล้ๆก่อนนะครับ
อืม ค่ะเริ่มแรกเราต้องมีอุปกรณ์อะไรก่อนคะคุณเอ
อุป